ZTV.
CF Motor Power ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ รถ ATV รถ UTV ชั้นนำของโลก และเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ZEEHO แต่งตั้งให้บริษัทพยัคฆ์มอเตอร์จำกัดเป็นผู้นำเข้าประกอบและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ZEEHO แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง 3 รุ่นพร้อมกัน AE 6 Plus AE 8 Plus และ AE 8S Plus ZEEHO เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่รวมความโดดเด่นด้านดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว เท่สะดุดตา มีความคล่องตัว การทรงตัวที่ดีเยี่ยมบนท้องถนน ยังมาพร้อมกับความแรงและสเปคที่จัดเต็ม เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และโซลูชันการขับเคลื่อนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ คาดว่าจะมีการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายกว่า 80 รายทั่วประเทศ และจะมีศูนย์บริการทั้งจากการร่วมมือกับตัวแทนจำหน่ายและพันธมิตรมากกว่า 100 แห่งภายในปีพ.ศ. 2567 พร้อมดูแลบริการหลังการขายและการควบคุมคุณภาพภายใต้ผู้ผลิตจากต่างประเทศ มั่นใจในรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ZEEHO ได้เลยค่ะ